ชมขณะนี้สุโขทัยน่าจะเป็นช่วงสูงสุดของน้ำจากแม่น้ำยม และสถานีต่อไปคือพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม โดยที่สถานการณ์ที่สุโขทัยยังเป็นสถานการณ์ที่ จุดที่อยู่ใกล้แม่น้ำยม
ค่ะ
มีปัญหาหนักยังทลายกันเป็นระยะระยะเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันตรงนั้นเรื่องอุทกภัย เพราะผมจะไปเรื่องนี้ ยังต้องให้กำลังใจผู้ที่เกี่ยวข้องกับความพยายามจะช่วยสามชีวิต ที่ติดอยู่ในอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงท่านผู้ชมฮะ อุโมงค์รถไฟคลองไผ่เกิดถล่มช่วงคลองขนานจิตตำบลจันทึกอำเภอปากช่องโคราช เป็นอุโมงค์ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึก ยี่สิบสี่ สิงหา วันนี้เนี่ย ยี่สิบเก้า สิงหาแล้ว
สี่วันนะคะ
ห้าวันแล้วสิ
ค่ะ วันนี้วันที่ห้าค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ล่าสุดเมื่อวานนี้ ยังต้องทำงานแข่งกับเวลาทั้งวัน เจ้าหน้าที่ ใช้เครื่อง Live Locator ซึ่งเป็นเรดาร์สำหรับการค้นหาผู้ประสบภัยใต้ซากอาคาร มาสแกน แล้วได้ผลการเคลื่อนไหวสามจุดซึ่งคาดว่าจะเป็นจุดที่ทั้งสามคนที่ติดอยู่เนี่ยดังไว้
ค่ะ
ก็จะเป็นนายช่าง ชาวจีนสองคนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีชาวแรงงานเมียนมาหนึ่งคน ท่านผู้ชมฮะ สามคนที่ว่านี้ เครื่องตรวจจับได้ในช่วงบ่ายสามครึ่ง กับห้าโมงครึ่งของเมื่อวันก่อนน่ะวันอังคาร ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
แล้วก็ทราบพิกัดชัดเจนที่ทั้งสามคนติดอยู่นะคะ
โดยคนแรก
อยู่ห่างจากจุดถล่ม สาม เมตร คนที่สองเนี่ย หก เมตร แล้วคนที่สาม สิบสี่ เมตร
นี่ฮะท่านผู้ชม ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เก้าโมงเช้า การช่วยเหลือแม้จะรู้พิกัดแต่มันเข้าถึงยากจริงๆท่านผู้ชมต้องนึกภาพดูว่ามันเป็นอุโมงค์ถูกไหมฮะ แต่มันยังมีดินที่มันถล่มลงมาจากด้านบน มันยังมีปัญหา แม้จะพยายามทำเหล็กค้ำยันเพื่อเปิดทางเข้าช่วยแต่ก็ยังมีความเสี่ยงตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่กู้ภัย ยู เอส เอ อาร์ Thailand เนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปวัดสัญญาณชีพของทั้งสามคนได้
อาจตรวจสอบจากเครื่องสแกนพบว่าสองคนน่าจะอยู่ในรถขนดินกับรถตักดิน
ลักษณะคือมีดินทับค่ะ และน่าจะมีน้ำดื่มอยู่ในรถนะคะ
แต่อีกคนนึงเนี่ย
อยู่ด้านนอกและถูกดินทับอยู่
อันนี้จากการสแกน เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้า เจ้าหน้าที่ได้ขุดเจาะอุโมงค์อีกฝั่งเพื่อหาทางเข้าไปยังอุโมงค์ซึ่งเป็นจุดที่ดินถล่มและใกล้ตัวผู้ประสบภัยที่สุด โดยเจาะอุโมงค์ด้านนอกแล้วเห็นกองดินที่ทับอยู่ แต่ ยังไม่สามารถเข้าไปถึงจุดที่คาดว่าผู้ประสบภัยอยู่ตรงนั้น จุดนี้มันมีความชัน การลำเลียงอุปกรณ์เครื่องจักรเข้าไปค่อนข้างยากลำบาก ปฏิบัติการตามแผนก็คือต้องเอาเหล็กไอบีมเข้าไปในอุโมงค์เพื่อจะสร้างเป็นเฟรมหรือกรอบ
หรือว่าเป็นช่องอุโมงค์ขนาด สามคูณสาม เมตร
เล็กลงมาเนี่ยจากอุโมงค์ใหญ่เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ จะได้เป็นช่องให้รถแบ็คโฮขนาดเล็กเนี่ยเข้าไปตักดินออก แล้วก็จะเข้าไปที่จุดที่คนงานรายแรกอยู่
แต่มันมีอุปสรรคยากลำบากเพราะเมื่อขุดเข้าไปมันก็จะมีกองดินถล่มลงมาอีก
จึงต้องใช้เหล็กไอบีมและไม้ท่อนขนาด หก เมตรเนี่ยวางเป็นแนวหลังคาด้านบนนะคะ เพื่อป้องกันดินหรือหินร่วงลงมาระหว่างที่กำลังจะขุดเข้าไป
เมื่อวานนี้สองรัฐมนตรี ไปในจุดเกิดเหตุนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีคมนาคม อย่างคุณอนุทินเนี่ยลงพื้นที่ต่อเนื่อง ไปรับรายงานสรุปจากทีมกู้ภัยทั้งไทยทั้งจีน แล้วก็ให้ข้อมูลว่าดินที่มันสไลด์ลงมายังเป็นอุปสรรคในการทำงานคือมันยังสไลด์ลงมาได้ต่อเนื่องเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้วิธีฉีดปูนผสมสารเร่งการแข็งตัว แล้วก็เอากระสอบทรายเนี่ยไปอุดที่ช่องว่างด้านข้างของจุดที่ค้ำยันอุโมงค์นะคะ
อืม
ส่วนสัญญาณชีพของคนงานที่จับได้เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าคนแรกเป็นชาวเมียนมา
อืม
อยู่ในรถดัมบรรทุกดิน คนที่สองก็คาดว่าเป็นคนงานชาวจีนที่อยู่ในรถแบ็คโฮและคนสุดท้ายเป็นนายช่างคุมงานชาวจีนท่านนี้น่าจะอยู่ห่างออกไปจากท้ายรถแบ็คโฮค่ะ
คุณอืม อันนี้แหละที่ไม่ได้อยู่ในตัวรถ
ค่ะ
ท่านผู้ชม คุณอนุทินบอกว่ายังไง
ตอนนี้ปรากฏสัญญาณชีพ
ณเวลาเมื่อวาน
คนข้างในยังสู้ เราก็ต้องไม่ท้อ มีความหวัง แต่งานมันซับซ้อน ต้องสู้กับแรงดันจากดินด้านบนด้วย ทำงานก็ต้องระมัดระวัง แต่มั่นใจว่าทุกอย่างจะลุล่วงได้ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกวินาทีคือความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ทุ่มสุดตัว ความพยายามจะไม่สูญเปล่า แล้วก็เชื่อว่าคนข้างในเนี่ยก็ใจสู้ ต่อมาเนี่ยบ่ายสามโมงโดยประมาณ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ขุดดินเข้าไปใกล้กับคนงานรายแรกชาวเมียนมาที่ติดในอุโมงค์
เสร็จแล้วลองเคาะประตูรถที่ติดอยู่ภายในอะค่ะ
อืม
ปรากฏมีสัญญาณเคาะตอบกลับมานะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่นำรถพยาบาลพร้อมทีมแพทย์ปฐมพยาบาลเข้าไปในอุโมงค์คือเตรียมพร้อมทันที เอาตัวออกมาได้เมื่อไหร่ก็จะประเมินอย่างเร่งด่วนที่สุด
คือตอนนั้นประเมินแล้วว่าถ้าเจอปุ๊บจะออกมายังไง
ค่ะ
และจะไปไหนต่อเพราะคาดการณ์ว่าถ้าได้ตัวเนี่ยคงขาดน้ำกับอาหารรวมถึงความเครียดที่จะมีผลต่อร่างกาย ขณะที่มีรายงานว่าคนที่ติดในรถดำบรรทุกดินกับรถแบ็คโฮน่าจะมีขวดน้ำในรถ
น่าจะมี ใช่ค่ะ
แต่
ในช่างชาวจีนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยน่าเป็นห่วงว่าจะไม่มีน้ำดื่ม
สี่โมงยี่สิบนาที คุณอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่ยังขุดดินเข้าไปเหลือไม่ถึงหนึ่งเมตร
จะถึงตัวผู้ประสบภัยแล้ว
แต่มันยากเพราะไปเจอหินตามจุดต่างๆ
ต้องใช้เวลาในการสกัดหินค่ะ
ถึงกันนั้น
สัญญาณต่างๆข้างในยังเป็นบวกนะคะคือยังมีการตอบสนอง
เอ่อ
คาดว่ามันน่าจะมีโพรงอากาศอยู่ข้างใน
เพราะฉะนั้นณเวลานั้นเนี่ยเตรียมอุปกรณ์เตรียมบุคลากรพร้อมหมดแต่หน้างานขุดไปแล้วเนี่ยสำคัญ ทำอย่างไรไม่ให้มันถล่มลงมาไอ้โครงสร้างเนี่ยชั้นดินมันบางมากข้างบน
ข้างบน ข้าง ใช่แล้วก็ต้องภาวนาไม่ให้มีฝนด้วยค่ะ
ตอนนี้มันก็เหลืออยู่เมตรสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ถึงเมตรแล้วฮะ
ลงลงมา
มันเข้าไปเมตรหนึ่งแล้วก็ต้องต้องต้องทะแยงลงไปอีกหน่อยนะครับแต่แต่มันเป็นเมตรที่ยากนึกสภาพนะเมตรหนึ่งมันแค่ช่วงแขนเนี่ยแต่ทำไมมันยากเนี่ยแสดงว่าเขาต้องประสบปัญหาหลายอย่างหินขุดขุดไม่ดีข้างๆถล่มมาอีกอะไรอีกมันเราก็ต้องต้องคนคนคนช่วยชีวิตก็ต้องมีความปลอดภัยด้วย
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม มีรายงานว่าจุดที่รายแรกติดอยู่ที่ยังเข้าไม่ถึงแม้จะอยู่แค่เอื้อม ใช้คำว่าอย่างนั้นเนี่ยนะท่านผู้ชม
คือห่างจากเครื่องขุดรัศมีแค่ประมาณเมตรยี่สิบอะค่ะ
เพราะมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเครื่องขุดเจาะ
คือมันต้องขุดทะแยงลงไปหน้าจิกประมาณสัก ศูนย์จุดแปด เมตร
นี่คือปัญหาคือต้องทะแยงลงไปอีกท่านผู้ชมฮะจนกระทั่งเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรณีนี้รายงานความคืบหน้าว่าพนักงานชาวจีนได้ใช้เครื่องเจาะกระแทกเจาะหินในแนวเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาเจาะได้ความลึกประมาณ หนึ่ง เมตรจากจุดที่คาดว่าผู้ประสบภัยตามที่เครื่องสแกนตรวจพบสัญญาณชีพใต้ก้อนหินในความลึกอันในความลึก หนึ่งจุดแปด เมตรคงเหลือประมาณ แปดสิบ เซนเนี่ยลองไป
ก็ใช้กำลังคนในการขนย้ายเศษหินจากที่แคบแล้วก็ใช้รถขุดตักไฮดรอลิกในการปรับเกลี่ยหินเอาไว้ด้านข้างอุโมงค์นะคะ
และ
เพิ่มการติดเครื่องตรวจจับการทรุดตัวบริเวณเพดานและผนังอุโมงค์สำหรับจะวัดระดับการเคลื่อนตัวของผนังอุโมงค์เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับคนที่เข้าไปช่วยด้วย
อ่ามันต้องเซ็นเซอร์เลย
ค่ะ
ไม่งั้นคนเข้าไปช่วยก็อันตรายอีก
ใช่
แล้ว
ยังไม่มีสัญญาณการเคลื่อนตัวของผนังโครงสร้างแต่อย่างใดนะคะและจนตอนประมาณสี่ทุ่มคือยังไม่พบตัวผู้ประสบภัย
ท่านผู้ชมนักข่าวสามมิติคุณมนตรีอุดมพงศ์ได้รายงานเข้ามาน่าสนใจมากโพสต์ภาพและอธิบายถึงความยากลำบากท่านผู้ชมเรานึกภาพตามคุณมนตรีอุดมพงศ์เถอะขอให้ไปดูภาพอุโมงค์ภาพแรกภาพนี้
นี่ค่ะ
มันอธิบายได้เลยว่าเหตุใดการเข้าไปกู้วิกฤตมันทำได้ยากภาพนี้จะเห็นว่าโครงหลังคาโค้งลักษณะเป็นโดมมันคือโครงของอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงที่กำลังก่อสร้างปกติถูกไหมเราดูเข้าไปที่สุดขอบโค้งปลายอุโมงค์เนี่ยมันคือกองดินที่ถล่มลงมาในช่องอุโมงค์ที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จจึงไม่มีหลังคานั่งร้านใจกลางอุโมงค์ในภาพนี้เป็นช่องหรือเฟรมขนาดเล็กกว้างยาวเนี่ยสามเมตรทำจากเหล็กบีมกับไม้ท่อนเพื่อทำเป็นแนวสำหรับขุดเข้าไปในกองดินที่ถล่มลงมาเพื่อจะไปเอาชีวิตคนออกมาท่านผู้ชมเพราะใต้ดินเนี่ยมันมีรถแบ็คโฮหนึ่งคันรถบรรทุกดินหนึ่งคันและคนงานสามคนอย่างที่บอกไปคือผู้คุมงานชาวจีนช่างชาวจีนและแรงงานเมียนมาถูกไหม
ค่ะ
นี่ ความยากลำบากอยู่ตรงนี้ ภาพที่สองคุณมนตรีอุดมพงษ์แจ้งนะฮะว่า ทุกครั้งที่มีการขุดดินออกมาท่านผู้ชมดู มันจะทำให้ดินหินทรายจากภูเขาที่ไม่มีหลังคาของขอบอุโมงค์กั้นเอาไว้ มันทะลักลงมาทับถมเป็นระยะก็คือพอเข้าไปปุ๊บมันยังทะลักลงมาทะลักลงมา
ยิ่งขุดลึกเข้าไปใจกลางกองดินมากเท่าไหร่เนี่ยการขุดจะยิ่งลำบากนะคะ
เพราะ
ความหนาแน่นหรือแรงกดทับของดินภูเขาที่มันถล่มลงมามันไม่มีหลังคาโดมกั้นเอาไว้
อืม
จากปากอุโมงค์ขนาดเล็กที่ขนาดแค่สามคูณสามเมตรที่ทำจากเหล็กบีมกับท่อนไม้อะค่ะ
เหลือพื้นที่แค่เมื่อวานนี้เพียง
เมตรเดียว
เมตรเดียว
แล้วคนสองคนคือต้องสลับกันเข้าไปทำงานอะ
รถแบ็คโฮเล็กก็ยังทำงานยากเลยเพราะแรงสั่นสะเทือนอาจจะทำให้กองดินเนี่ย
ทรุดตัวเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
คุณมนตรีบอกต้องแก้ปัญหายังไง
ใช้แรงงานคนแทนใช้จอบใช้เสียมใช้บุ้งกีตักดินออกมาในพื้นที่แคบๆประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยค่ะ
และต้องสลับกันสองคน
ใช่
สลับไปสลับมาเพราะแคบใช้จอบใช้เสียมใช้บุ้งกีตักดินออกมา
ค่ะ
ส่วนภาพที่สามและภาพที่สี่ท่านผู้ชมดู ภาพนี้จะเห็นเลย หินจากภูเขาที่ถล่มทับรถบรรทุกกับรถแบ็คโฮเนี่ย ขนาดของก้อนหินที่ถล่มลงมาทับเป็นแบบนี้ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่เราเห็นด้วยสายตา ขนาดที่ไม่รู้ขนาดที่แท้จริงว่ากว้าง สูงเท่าไหร่
เพราะว่ามันมีดินทับถมอยู่
เอาเฉพาะเท่าที่เห็นเนี่ย
ก็อุปสรรคมากแล้วอะค่ะเพราะว่าต้องใช้
อย่าลืมว่าใช้คน
ใช่ใช้คนนะคะในการขุดสกัดเจาะทลายทะลวงก้อนหินอันนี้ออกไป
ใช้คนในที่แคบๆแล้วทีละคน ขนาดที่คนที่ใช้เครื่องมือเครื่องทุ่นแรงแรงสั่นสะเทือนมากก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
เพราะถ้ามีเครื่องทุ่นแรง มันก็จะมีความเสี่ยงให้ดินที่เหลือมันทะลักลงมาตามช่องที่ว่านี้มากขึ้น
มัน ก็จะไม่ปลอดภัยกับทั้งคนที่ติดค้างอยู่ก่อนหน้านี้กับคนที่เข้าไปกู้ภัยเนี่ยค่ะ
โอ้ เป็นกำลังใจทุกฝ่ายจริงๆท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน มาตรการล้อมคอก ความจริงเนี่ยการขุดอุโมงค์นี้ มันต้องมีมาตรฐานใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็ตามทีเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีคมนาคมและรองนายกรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งลงพื้นที่ติดตามด้วยระบุนะครับว่าแน่นอน การใช้เวลาช่วยผู้ประสบภัยต้องรัดกุมรอบคอบแต่ขณะเดียวกัน
สั่งการให้ตรวจสอบอุโมงค์รถไฟที่อยู่ระหว่างการขุดเจาะทั่วประเทศค่ะแล้วก็ให้เข้มงวดเรื่องความปลอดภัยทุกโครงการไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีก
อืม
ยึดมาตรฐานคู่มือความปลอดภัยเป็นสำคัญและถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกจะมีบทลงโทษขั้นสูงสุดนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอุโมงค์ที่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยน้องไบรท์
เป็นหนึ่งในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่งกรุงเทพโคราชผู้รับจ้างจริงๆเนี่ยคือบมจ.นวรัตน์พัฒนาการเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินงานทั้งหมดส่วนคนงานต่างชาติเนี่ยเป็นการจ้างโดยบริษัทเองซึ่งกระทรวงไม่ได้รับรู้ด้วย
แล้วมันเกิดอะไรล่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตรวจสอบแต่ความเร่งด่วนจะตามมาหลังจากจะต้องช่วยชีวิตคนก่อน ท่านผู้ชม อ่ะ ติดตามความคืบหน้านี่ให้ทีมงานไปปักหลักรออยู่ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งท่านผู้ชมทราบนะ
ค่ะ